สวัสดีครับ
เพิร์ธเป็นไงคะวันนี้ได้เปิดตัวแล้วซีรีส์เรื่องนี้
ก็ จริงๆตื่นเต้นครับ แล้วก็จริง ๆ เรื่องนี้ผมเหนื่อยเหนื่อยมากๆกันนะครับ ทีมงานทุกคนเหนื่อยกันมากด้วยกับบวกกับ location กับการถ่ายทำครับมันค่อนข้างที่จะยาวนานมาก ผมจำได้ที่ถ่ายทำไปประมาณ 7 เดือนครับ วันนี้ออกมาแล้วก็ดีใจครับ
7 เดือนเลย
7 เดือนครับ
คือช่วงนั้นก็คือเราก็คือต้องอยู่แต่กับบทกับการสนามอะไรใดๆตลอดเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ ก็จะอยู่กลางสนามเตะบอล ลงทะเลแบบนี้ฮะวนอยู่เนี่ยกลายเป็นแบบเด็กใต้จริงๆฮะ
ตอนแรกเราแบบว่าคิดไหมว่าเฮ้ยมารับเกี่ยวกับแบบฟุตบอลแล้วจะต้องมันหนักขนาดนี้
ใช่ ไม่ได้คิดครับ ยอมรับเลยว่าไม่ได้คิดว่าจะหนักขนาดนี้ ขนลุกเลยพูดถึงตอนนี้ครับ ตื่นมาแบบโอ้ยคิวหนึ่งมานี่ตายเลยฮะ
เพราะตอนแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบว่าเฮ้ยเราเป็นคนชอบฟุตบอลอยู่แล้ว
<laughs> ครับผม อ่ะชอบต้องแยกฮะพี่ว่าผมชอบดูฮะ <laughs> ผมไม่ได้ชอบเตะฮะครับผมใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือจริงๆแล้วคือคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเราชอบเตะบอลคิดว่ามี skill
ใช่ผมอะชอบดูแต่เตะก็ชอบนิดนึงแหละฮะแต่ไม่ได้ชอบมากเท่าไหร่
ในเรื่องเนี่ยค่ะเรารับเป็นแบบว่าหน้าที่ไหนคะกองหน้ากองหลังปีกหรืออะไรอย่างนี้
<laughs> ครับผม เป็นกองหน้าครับกองหน้า false nine ฮะ
โอเค
เป็นตัวหลอกเป็นตัวหลอก
เป็นตัวทำประตูด้วยหรือเปล่า
เป็นตัวทำประตูด้วยตัวยิงจุดโทษ
อ่าฮะ อ้าวเป็นพระเอกเลยดิ
ประมาณนั้นครับ
ถ้าเทียบเราเป็นกองหน้าของ liverpool นี่เราเป็นใคร
เป็นเฟอร์มิโน่แล้วกันฮะหรือว่าตอเรสแบบนี้
อ๋อ
แต่ฝีมือสู้เขาไม่ได้เลยนะ
แค่ตำแหน่งก่อน
<laughs> แค่ตำแหน่งนะแค่ตำแหน่ง
แล้วตอนที่แบบว่าไปถ่ายที่โตเกียวเป็นไงคะทะเลสวยไหมยังไงบ้าง
สวยครับแต่ร้อนมากร้อนแบบโอ้โหผมจำได้ตอนนั้นไปช่วงเดือนเมษาครับ อากาศร้อนมากพวกผมกับพี่วาวานี่แบบจะตายเลย
แต่ว่าทะเลเขาต้องแบบร้อนๆนะถึงจะสวยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพอภาพออกมาสวย
เราได้แบบ เราได้แบบพักผ่อนกันไหมคะที่ไป
พักผ่อนไหมแทบไม่ได้พักผ่อนเลยฮะก็คือเราเลิกกองประมาณ4 ทุ่ม ออกกองอีกวันหนึ่งก็ต้องตื่นมาตี 4ตี 5ฮะใช่
อันนี้มันมีกี่ตอนนะคะมันถึงใช้เวลาตั้ง7 เดือน
น่าจะ16ครับ
อ๋อ
มีประมาณ16
พอถ่ายเสร็จแล้วสบายใจขึ้นไหม
สบายใจฮะตัวเบาเลยแต่จริงๆก็คิดถึงนะคิดถึงพวกพี่ๆบรรยากาศในกองครับ
เพราะว่าดูท่าทางน่าจะสนุกเนาะรวมตัวกันเยอะ
ใช่ครับสนุกครับมันดี
แล้วในส่วนของเต้นนะคะทำไมเรื่องนี้เราถึงต้องเต้นด้วยเพิร์ธ
ด้วยความฝันจริงๆของตัวจอนะครับตัว character ของผมอ่ะเขา ไม่ได้ชอบบอลเหมือนผมเหมือนกันแต่เขาแค่ทำได้ดีในจุดนี้แต่ความฝันจริงๆของเขาคือการที่ ได้เต้น
อ่า
จริงๆใจจริงอ่ะเขาชอบเต้นครับ
อ่าฮะก็เลยกลายเป็นว่าในเรื่องก็คือเราก็ต้องเต้นด้วย
ใช่ครับ
แล้วเยอะไหมคะส่วนไหนการเต้นเนี่ยเยอะไหม
ประมาณ 4-5 ซีนครับก็ค่อนข้างเยอะ
ซึ่งเราเก่งอยู่แล้วด้วยอีกต่างหาก
<laughs> ไม่ขนาดนั้น <laughs>
แล้ว
ครับผม
อย่างในเรื่องของการแบบว่าของฝึกซ้อมเต้นกับฝึกซ้อมบอลเนี่ยถ้าให้เลือกเลือกแบบไหน
ผมเลือก ยากมากเลยเลือกฝึกบอลแล้วกันครับ
ก็คือชอบทั้งสองอย่างเลยเลือกยาก
<laughs> พอทำได้ครับเขาเรียกว่าพอทำได้
โอเคอ่ะเรื่องนี้เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่คะเพิร์ธ
ดูวันที่ 7 มิถุนาครับทางช่อง 3 ครับแล้วก็มีViu Original ครับ ย้อนหลังฮะ
อ่าฮะโอเคค่ะพี่ถามเรื่อง บอลหน่อย
คอนเสิร์ตนะครับ
liverpool แมนยู
อ๋อครับ
ได้ดูไหมจ๊ะได้จะได้ไปดูไหม
น่ายังไม่แน่ใจเลยครับยังไม่ได้วางแผนเอาไว้เนี่ยจริงใจก็อยากไปดูครับ
อ่าฮะถ้าพลาดไม่เสียดายเหรอ
ถ้าพัน
มาถึงนี่แล้วอ่ะ
จริงๆอะใจผมอยากบินไปอังกฤษเพื่อไปดูบอลมาก ใช่แต่รอไว้ก่อนอีกสัก 2-3 ปีฮะใช่
เห็นพี่แฟนบอกว่าถ้าไปจะไปด้วยกัน
พี่แปนใช่ไหม
พี่แฟนบอกว่าถ้าไปจะไปด้วยกัน
แน่นอนฮะ
ก็ต้องเป็นแมตช์การเดือด
แต่เขาจะอยู่จบแมตช์หรือเปล่าผมถามก่อนโดนยิงกับ 4-5-0 นี่จะร้องไห้หรือเปล่า
ขิงใส่หน่อยสิเมื่อเช้าเขาขิงมาเยอะมาก
<laughs> 4-0 5-0 นะฮะ ฤดูกาลนี้ก็9 เม็ดครับ กลมๆขอโทษแฟนผีด้วยนะครับผมไม่ตั้งใจนะฮะ
พี่ปันบอกว่าต่อให้ไม่มีตั๋วก็จะไปหน้าสนาม
<laughs>
เพิร์ธไปด้วยเปล่า
ไปด้วยก็ได้ไปเกาะข้างสนามกันนะฮะ
ไปก่อนอย่างเดียวเดี๋ยวร้องไห้นะ
ครับผม <laughs> เขาร้องไห้
เฮ้ยจะดีเหรอ
เฮ้ย
อ่ะ
<laughs> ครับผม
โอเคค่ะฝากเนี่ยค่ะฝากเราแล้วก็ฝากซีรีส์
ได้ครับ ครับผมก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่อง My Coach ตะลุมรักตะลุมบอลด้วยนะครับ on air ทางช่อง 3 ครับวันที่ 7 มิถุนายนนี้นะครับแล้วก็ย้อนหลังที่ Viu Original นะครับรับรองว่าสนุกครบรสแน่นอนนะครับ romantic comedy มาหมดแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
ใช่รู้เลยว่าเก่ง <laughs>